ก็สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม โบ้ทาวสั้นกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น เกมเศรษฐีในแผนที่ใหม่กันนะครับน้องๆเออ เล่นแผนที่ใหม่พร้อมกับตัวใหม่นะครับ นี่ครับ อีโว ครับ ตัวใหม่ฮะ เอ้ยไม่ใช่ตัวใหม่ไม่ใช่ตัวนี้ดิตัวใหม่อยู่ไหนวะ ไม่ใช่ตัวนี้ อันนี้เป็นตัวแจกนะครับ ซึ่งก็สามารถเข้าไปรับกันได้นะฮะ เป็นตัวแจกตัวใหม่อยู่ไหนวะอ๋อดีไง ไม่มีนะยังไม่ได้เอ่ออีเวนท์ที่ผมได้จะไม่เล่นนะฮะ เป็นตัวใหม่ที่ ดูแล้วน่าจะโหดนะครับแต่ ส่วนตัวคือผมไม่ได้อยากได้มันไงคือก็เลย ไม่ได้รู้สึกอยาก อยากจะเล่นอีเวนต์นี้สักเท่าไหร่นะฮะ ก็ช่างมันครับวันนี้เราจะมาเล่น แผนที่ใหม่กันนะฮะ เฮ้ย แหม่น่าตื่นเต้นเหลือเกิน บ้านผีสิงนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นตัวนี้กันนะครับผมอ่านชื่อไม่ออกนะฮะผมโง่นะเออ ขอโทษด้วยนะครับโทษทีพอดีผมอ่านชื่อไม่ออกนะ ช่างมันนะกดไปเลยครับ โอเคเราจะเล่นด่านใหม่กันนะครับด่านผีสิงเนาะ โอเคมันเสื่อมห้องแล้วเจอแล้วครับ จังหวะนี้ น่าตื่นเต้นครับ ก็อย่าลืมไปรับตัวใหม่เอ้ยไม่ใช่ตัวใหม่ดิตัวแจกด้วยครับตัวนี้นะครับ และเจอ อีโว ยุนลังเมื่อ อีโว หรือเปล่า ตำนานเลยไม่ใช่ อีโว ยุนลังครับเจอกับยุนจะเล่นอย่างไร สี่ไปก่อนครับ สวยฮะ อันนี้ผมไม่รับประกันว่าจะชนะนะเนี่ย เราอาจจะแพ้ด้วยซ้ำนะครับบางทีอ่ะ เออเราเจอยุนหลัง ทุกคน จะเล่นอย่างไรวะ ดังเนาะ อุ้ยไม่ได้เดินอีก โอ้เจ๊จัง แลนก็ไม่ออก โอ้แล้วเอาไพ่มาด้วยอ่ะ อุ้ย ของโคตรครบ เบิ้ลเท่าไหร่เบิ้ลสองเอ้ยเบิ้ลสี่เมื่อกี้ ไม่ใช่เบิ้ลสอง แล้วซื้ออุ้ยแลนผุดโทษที แล้วสิบสอง อ่าฮะ โอเคให้เลย ยืนหลังครับเร็วๆครับพี่ สี่ไปครับ โอเคสี่ อุ้ยแล้วเป็นเขาออกครับแล้วแลนเราก็ออกเหมือนกันครับโทษที อุ้ยแล้วเป็นออกอีกครับต่ออีก โอเคจับแป๊บ อยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่แถวๆนี้เหรอครับอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ฮะ ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแหละ แย่จังนะครับ อุ้ยเราเบิ้ลสองได้ไหมเนี่ยไม่น่าได้นะ เบิ้ลได้ป่ะ อุ้ยไม่ได้ติดคุกจะเบิ้ลสองสักหน่อยแม่ไม่ได้ แย่จัง โอเคเขาเบิ้ลสิบสองอุ้ยแล้วเตะด้วย มันเขาจะอยู่แถวนี้ เออแย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้ว สิบอุ้ยมันจะกลับมาที่เดิม โอเคเขาสร้างอีกแล้ว ก็จะไปตรงไหนอีกนั่นอะ อะไรอะโอ้โห โคตรแพง อุ้ยแล้วตัดการ์ดเนาะ กู้ไปก่อนหนึ่งที ไปตรงไหนดีตอนนี้คิดไม่ออกแล้ว เจ็ดได้ไหม ไม่ได้ห้าโดนปะเนี่ย โดนหรือแพ้เลยครับ อืมเออคือเราเจอยุนหลังนะคือ ก็ไม่ชนะอยู่แล้วนะ โอเคลาอีกตาหนึ่งแล้วกันครับ จะลองดูว่าตอนนี้จะชนะไหมนะฮะ แหมเจอยุนหลังยังไงจะไปชนะล่ะครับ พูดมาได้เออเจอยุนหลังอีกแล้ว ดูท่าเราน่าจะจบแค่นี้นะ ตัวเดิมด้วยครับ เออได้ได้เดินก่อนเหมือนเดิมแล้วครับเรา เออไม่ไหวครับไม่ไหว สวยเหลือเกินเจอตัวเดิมนะครับ โอ้โหกดเบิ้ลสองเบิ้ลสิบสองไป อิดเค อย่างเฟี้ยว แลนผุดไหมแพ้แลนผุดครับ สวยครับสวยงาม โอเคเบิ้ลสองไปอีกที ได้หรือเปล่าเอ่ยไปยังในแถวครับ แล้วมาตรงนี้ทีหนึ่งฮะ โอเค อืมไปไกลๆก่อนครับเดี๋ยวยุนลังมาเราต้องไปสิบสองได้ไหม โอเคสิบเอ็ดได้อยู่ เราจะมันถ้างั้น โอเค แล้วเจอกับยุนลังเนี่ยค่อยมีสิทธิ์ที่จะชนะสักเท่าไหร่นะครับ สิบสองครับหยุดหลัง โอเคจอดอยู่ตรงนั้น น่าจะไปตรงไหนสักที่เดี๋ยวมึงเลือกพื้นที่ที่จะไปและซื้อเมือง เป็นออกครับโอเคเราก็แรนออกเหมือนกันฮะ เฮ้ยเขามีเตะด้วยนี่นาลืมไปเลย ใช่ไหมคราวที่แล้วเขาเตะเรานะ เดี๋ยวสิครับยุนลัง อย่านานเดียว โอเคแล้วเขาสามไปครับ โอเคได้รับการ์ดร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคเรารู้แล้วว่าเขาอยู่ไหน แต่เราไม่ได้เอาเตะมานะไม่ได้เอามาไม่เป็นไรหรอก โอเคเราจะเรียกเขานะครับ จิบอยู่นี่ใช่ไหมยุนลัง โอเคถูกจับได้แล้ว โอเค เร็วหน่อยครับเร็วหน่อยครับ หกได้ไหม ได้หรือเปล่าไม่ได้ แย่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 นะครับ แลนไม่ออกด้วยหกสิบสี่แล้วนะเฮ้ย โอ้สิบสองมาครับหยุดหลัง แล้วเหมือนจะขโมยบ้านไปแล้วนะซื้อบ้าน เรียบร้อยโดนซื้อไปแล้ว และแลนผุดครับเรา ไม่หวั่นอยู่แล้วยุนลัง แต่ก็แพ้นะตามเมื่อกี้ไม่หวั่นนะแต่แพ้นะ โอเคได้ถอยต่อเลย เมื่อกี้มันไม่เบิ้ลไม่ใช่เหรอยุนลัง เอออันนี้เบิ้ลติดคุกไป อืม สิบได้ไหม ไม่ได้โอ้โห ได้เก้า อะไรกันครับเนี่ย ห้า โอเคยุนหลัง ตกพื้นที่ตัวเองนะครับยุนหลัง ไม่ใช่ แลนพุทธครับ น่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่ายุนลัง ไม่ได้อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงไหนอะ ออกมันนะยุนลัง เรากดไปเก้าได้ไหมอย่าสิบนะโอ้โหน่าจะได้สิบโอเคเก้าสวยนะครับอืมแล้วก็ได้สิบ อ้าว ก็โดนเหมือนเดิม สิบสองไหมครับยุนหลัง อุ้ยเตะด้วย อุ้ยอะไรเตะอ่ะ โอ้โดนเตะด้วยครับ น่าจะแพ้นะ เกมนี้ เจอยุนหลัง เจอตัว ตัว ตัวที่เล่นเล่นด้วยไม่ได้ครับ ชนะยากยุนหลังอ่ะ เออเขาสร้างแลนด์ตรงนู้นเลย เสียบันเนี่ย ตัวตัดการ์ดอีกแน่เลย เอ้าไม่โดนตัด ว้ายไม่โดนตัดครับยุนหลังโทษที แล้วเราจะไปไหนดีอะ เก้าได้ไหม สิบอุ้ย มีบ้านนะตรงนั้นอ่ะ นั่นไงว่าแล้ว โอ้แพ้สู้ไม่ได้นะยุนหลัง ถ้าเจอยุนหลังนี่สู้ไม่ได้นะยังไงก็แพ้ครับ แล้วเป็นตำนานด้วยนะ แต่โชคดีไปที่ช่วงก็เลยไม่เสียคะแนนมากมายอะไร ก็ไม่ไม่เสียเลยอะไรเออ ก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ